รีวิวการไปเที่ยวเขาใหญ่ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้บุ๋มก็อยู่ที่เขาใหญ่อาร์ทีรีสอร์ทนะคะ ที่เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องไปถ่ายรูปกันนะคะ วันนี้ก็คือได้ชาเขียวหนึ่งแก้วก็คืออากาศร้อนมากเลยนะคะ ก็ได้มาแบบว่ากับเพื่อนๆนะคะสาวๆในแก๊งเลย มาถ่ายรูปกันนะคะ ตอนนี้ก็คือจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้ก็คืออาร์ทีรีสอร์ทนั่นเองนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนของรีสอร์ทนะ ถ้าเกิดใครมาคาเฟ่คือเข้าไปไม่ได้เนาะ แต่ว่ามุมเนี้ยถ่ายได้ คือมุมด้านในจะเห็นว่ากว้างๆเลยนะคะ ก็คือถ่ายไม่ได้นะ จะถ่ายได้เฉพาะมุมนี้นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้จะเป็นมุมด้านหน้าแล้วก็มุมด้านข้างฝั่งนั้นนะคะ ตรงนี้คือแลนด์มาร์คเลยที่ทุกคนแบบไปต้องไปถ่ายรูปนะคะ อยู่ที่อาร์ทีรีสอร์ทที่เขาใหญ่ บุ๋มก็ได้ไปทำการถ่ายรูปบอกเลยว่าฟินสุดๆนะคะ กับบรรยากาศ แต่ว่าแดดร้อนมากดูผิวสีน้ำผึ้งของบุ๋มนะคะ ทุกคนค่ะแบบวิบวับวิบวับกันเลยทีเดียว แดดร้อนมากแต่ว่าสู้ตายค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศคร่าวๆ เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูอีกครั้ง แต่ว่าลงไปแล้วไปดูได้เลยนะ